หลวงพ่อกวยชุตินทโร แห่งวัดโฆสิตาราม หรือวัดช่องแค จังหวัดชัยนาท แต่ก่อนที่จะพูดถึงเรื่องราวพุทธคมต่างๆ ที่ท่านได้ร่ำเรียนมานั้น ก็ต้องพูดถึงประวัติของท่านกันสักเล็กน้อยก่อนนะครับ หลวงพ่อกวยชุตินทโร มีนามเดิมว่า เด็กชายกวยปั้นสน ท่านเกิดเมื่อวันที่สองพฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด ปีมะเสง ณ หมู่บ้านแค หมู่เก้า ตำบลบางขุด อำเภอสรรบุรี จังหวัดชัยนาท เด็กชายกวย เป็นบุตรของคุณพ่อตุ้ยปั้นสน บ้านเดิมอยู่อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทอง และคุณแม่ต่วน เดชมา คนบ้านแค ทั้งสองมีบุตรธิดารวมห้าคน เมื่อเด็กชายกวยเติบใหญ่ บิดาส่งไปเรียนหนังสือกับหลวงปู่ขวดวัดบ้านแค แต่หลังจากหลวงปู่ขวดได้มรณภาพลง จึงได้นำเด็กชายกวยมาเรียนหนังสือขอมและบาลี กับอาจารย์ดำวัดหัวเด่น ห่างจากวัดบ้านแคไม่มากนัก จนเชี่ยวชาญหนังสือขอมและบาลี ชนิดหาตัวจับยาก หลังจากนั้นเด็กชายกวยได้เลิกเรียน หันมาช่วยทางบ้านทำไร่ไถนาเลี้ยงครอบครัว ครั้นเมื่อครบอายุบวช ยี่สิบ ปี จึงเข้าพิธีอุปสมบท ทดแทนบุญคุณบุพการี เชกเช่นบุรุษชาติอาชาในพึงกระทำ โดยมีพระชัยนาถมุนีเป็นพระอุปัชฌาย์ หลวงพ่อปาวัดโบสถ์เป็นพระกรรมวาจาจารย์ และพระอาจารย์ริ่งเป็นอนุสาวนาจารย์ เมื่อวันที่ ห้า กรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ณ พระอุโบสถวัดโบสถ์ ตำบลโพงาม อำเภอสรรบุรี จังหวัดชัยนาท ได้รับฉายาว่า ชุตินทโร แปลว่า โลกนี้มีแต่ความวุ่นวายของโลก หนักไปด้วยกิเลสตัณหา คือโลภ โกรธ หลงทั้งสิ้น หากผู้ใดละกิเลสตัณหาได้ ก็จะถึงฝั่งพระนิพพาน หลังพิธีอุปสมบท หลวงพ่อกวยจำพรรษาอยู่ที่วัดบ้านแค ซึ่งขณะนั้นมีหลวงปู่มาเป็นเจ้าอาวาส หลวงพ่อกวยจึงหาเทศเวสสันดรชาดก กันกุมาร ทานกัน และมักชอบเทศแหล่หญิงม่าย โดยจะเทศกล่าวถึงพระนางมัตสี ตอนที่พระเวสสันดรถูกเนรเทศออกนอกเมืองไปบวชอยู่ในป่า หลักฐานในเรื่องนี้ก็คือ ใบลานเทศต่างๆที่หลวงพ่อเก็บเอาไว้ ได้มาอยู่ที่วัดวังขอน ตำบลโพชนไก่สองพรรษา เพื่อเรียนธรรมโท แต่พอสอบไล่กลับเป็นไข้ไม่สบายจึงไม่ได้สอบ หลวงพ่อกวย จึงฉุกคิดได้ว่า ด้านปริยัติธรรมเราก็เรียนมามากพอแล้ว จึงอยากจะหันไปเรียนวิปัสสนากรรมฐานและวิชาอาคม รวมถึงวิธีทำเครื่องรางของขลังบ้าง เมื่อคิดได้แล้ว จึงไปฝากตัวเป็นลูกศิษย์ หลวงพ่อศรีวิริยโสภิต แห่งวัดพระปางจังหวัดสิงห์บุรี จนเรียนสำเร็จวิชาทำแหวนนิ้ว สังเกตใต้ท้องวงแหวนมักจะตอกอักขระตัวขอมว่าอิติ และท่านยังได้เรียนวิชาอีกหลายอย่างกับหลวงพ่อศรี ยันแรกที่หลวงพ่อสำเร็จและมั่นใจมากก็คือ ยันมงกุฎพระพุทธเจ้า ซึ่งหลวงพ่อจะใช้ปลุกเสกพระและเครื่องรางต่างๆ ท่านจะใช้ยันนี้ลงหลังเหรียญรุ่นแรก บรรจุครบสูตร และยังได้ทำเป็นตรายาง เพื่อประทับผ้ายันและรูปถ่ายบางรุ่น เพื่อคุ้มครองและช่วยเสริมดวงชะตาราศี จนกลายมาเป็นชื่อยันเสริมดวงที่เรียกกันนั่นเอง นอกจากนี้ หลวงพ่อกวยยังได้วิชายันและคาถานะโมตาบอดจากหลวงพ่อศรีด้วย นอกจากใช้จานเครื่องรางแล้ว ยังใช้บรรจุที่หลังเหรียญรุ่นที่สอง หลังจากเรียนวิชากับหลวงพ่อศรีสำเร็จ ท่านก็มาจำพรรษาอยู่ที่วัดหนองตาแก้ว ตำบลโคกช้าง อำเภอเดิมบางนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรี ที่วัดนี้ หลวงพ่อได้ปลูกต้นสมอไว้หนึ่งต้น เคยมีพระภิกษุชื่อหลวงตาสมาน ไปอยู่วัดหนองตาแก้ว อุ้มไก่แจ้ให้ไปนอนบนต้นสมอ ปรากฏว่าไก่ไม่นอน ทำอย่างไรก็ไม่ยอมนอน คาดว่าหลวงพ่อกวยได้ลงวิชาบางอย่างเอาไว้ ทำให้ไก่นั้นหวาดกลัว ซึ่งในขณะนั้น หลวงพ่อกวยเพิ่งอายุ ยี่สิบแปด ปี แปด พรรษา ซึ่งแสดงว่า หลวงพ่อมีอาคมขลังตั้งแต่ยังเป็นพระหนุ่ม ซึ่งต้นสมอนี้ ปัจจุบันยังอยู่ และไม่มีใครกล้ายุ่ง หรือลบหลู่ดูหมิ่น เพราะกลัวอาถรรพ์ เมื่อวันที่หนึ่งมิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพัน สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด หลวงพ่อกวย จำพรรษาอยู่ที่วัดหนองแขม ตำบลดงคอน จังหวัดชัยนาท อีกหนึ่งพรรษา ได้เรียนแพทย์แผนโบราณต่อกับโยมป่วนบ้านหนองแขม และเรียนแพทย์แผนโบราณต่อกับหมอใหญ่บ้านบางน้ำพระ ขณะพำนักที่วัดหนองแขม ได้มีเพื่อนภิกษุชื่อแจ่ม ไปพบตำราสมุดข่อย วางอยู่ในโพรงไม้ แต่เอาออกมาไม่ได้ เพราะตำรามีอาถรรพ์แรง คล้ายมีเทพและเทวดารักษาอยู่ จึงชวนหลวงพ่อกวยให้ไปดู หลวงพ่อไปดูพบว่า มีตำราอยู่ในโพรงไม้จริง และมีรอยคนเอาพวงมาลัย ดอกไม้ ธูปเทียนไปบูชาจำนวนมาก ท่านจึงจุดธูปอธิษฐานว่า ถ้าจะให้ข้าพเจ้า เอาตำรานี้ไปเก็บรักษาไว้ ขอธูปที่จุดนี้ให้ไหม้ให้หมดดอก ครั้งแรกธูปไหม้ไม่หมด หลวงพ่อกวย จึงได้อธิษฐานใหม่ว่า ถ้าหากว่าท่าน จะให้ตำรานี้ให้ข้าพเจ้าเอาไปเก็บรักษาไว้ ข้าพเจ้า จะนำเอาตำรานี้ไปทำประโยชน์แก่วัด และช่วยเหลือประชาชนและผู้เดือดร้อน แล้วก็จุดธูปขึ้นอีกครั้ง ครานี้ธูปไหม้หมดทั้งสามดอก หลวงพ่อ จึงกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้เจ้าของตำรา และเก็บตำรานั้นนำมาศึกษา เกี่ยวกับตำรานี้ มีการเล่าลือกันว่า ก่อนหน้านั้น มีคนคนหนึ่ง นำตำราชุดนี้ไปเก็บในบ้าน เกิดเหตุวิบัติ เจ็บไข้ล้มตาย จึงเอาตำราชุดนี้มาทิ้งไว้ในโพรงไม้ จนหลวงพ่อกวย นำออกมาศึกษา เมื่อหลวงพ่อเปิดตำราดู พบลายลักษณ์อักษรบอกไว้ในตำราว่า ห้ามเอาไปไว้บ้านใครๆทั้งสิ้น มิฉะนั้นจะชิบหายตายโหงทั้งโคตร ท่านจึงได้ศึกษาตำรายันต์และคาถา จากตำราเล่มนี้จากนั้นมา ปัจจุบัน ตำราเล่มนี้ยังคงอยู่ที่วัดโฆสิตาราม หน้าปก เขียนเอาไว้ว่า ครูแรงด้วยหมึกสีแดง นับว่าหลวงพ่อกวย ท่านได้เป็นพระที่ได้ตำราแปลก ส่วนพระภิกษุแจ่ม ที่เป็นคนพาหลวงพ่อไปเอาตำรานี้ ภายหลังได้สึก และผันชีวิตไปเป็นอ้ายเสือ หรือขุนโจรชื่อดัง เรื่องตำรายันที่หลวงพ่อคัดลอกและเรียนมานี้ ปัจจุบันบางส่วนยังอยู่ที่วัด บางส่วนอยู่ที่ศิษย์หลวงพ่อ เช่น อาจารย์เหวียน บ้านท่าทอง อาจารย์โอภาส วัดซับลำใหญ่ อาจารย์แสวง วัดหนองอีดุก เป็นต้น ตำราเก่า สมุดบันทึก ตลอดจนของใช้เก่าๆ ที่หลวงพ่อกวยเก็บไว้ บางชิ้น ท่านจะห่อปกด้วยกระดาษ และมักจะเขียนว่า ห้ามทำสกปรก จับถือให้เบามือ แสดงว่าหลวงพ่อท่านนั้นรักข้าวของและมีระเบียบ หลวงพ่อไม่หวงของ แต่ไม่ชอบให้ทิ้งขว้าง ตำรายาและเลขยันต์ต่างๆที่จดบันทึกไว้ บางเล่ม ท่านจะเขียนหน้าปกไว้ว่า ห้ามหยิบ ห้ามจับ ครูแรง บางเล่มจะเขียนสั่งว่า เปิดดูจุกตาย จากคำบอกเล่าของคนเก่าๆย่านบ้านแค ยืนยันว่า พวกโจร เสือต่างๆ ไม่มีใครที่กล้าลองดีกับหลวงพ่อกวย เสือปล้นชื่อดังจากอ่างทอง พาสมุนล้อมวัดบ้านแคตอนกลางคืน เห็นวัวควายของชาวบ้านที่ลานวัดมีเยอะมาก แต่เข้าไปไม่ได้ แค่เดินเข้าเขตวัด ก็โดนหลวงพ่อตีด้วยตะพด และโดนเล่นงานจนบาดเจ็บ ต้องรีบพาสมุนกลับไปหมด และไม่กล้ามาก่อเหตุแถวบ้านแคอีกเลย นับจากนั้น ถ้าเสือปล้นเดินผ่านวัดบ้านแค ต้องยิงปืนถวายหลวงพ่อกวยทุกครั้ง กลายเป็นธรรมเนียมปฏิบัติสืบต่อไปจนหลวงพ่อมรณภาพ วิธีการปลุกเสกวัตถุมงคลของท่าน ท่านจะปลุกเสกตามฤกษ์มงคลก่อน แล้วจึงปลุกเสกด้วยฤกษ์โจร ฤกษ์บุญ พญามาร คือพระท่านนั้น คนดีก็ใช้ โจรก็ใช้ ท่านมีวิธีการปลุกเสกที่ลึกซึ้งมาก ตำราบางเล่ม ได้ระบุไว้ว่า ท่านจะปลุกเช้าสายบ่ายเย็น หัวค่ำเที่ยงคืน และค่อนสว่าง ท่านจะปลุกทุกวัน เพื่อป้องกันคนชะตาขาดใช้ คือจันทร์ถึงอาทิตย์ วันไหนวันอ่อน ยิ่งต้องปลุกเสกให้มาก วิธีการทำของหรือปลุกเสกของเช้าสายบ่ายเย็นกลาง คือกลางดึกนี้ ตรงกับไสยเวทมนต์ดำทุกอย่าง คือท่านกันเอาไว้ เพราะไสยดำเขาจะทำกันตอนเจ็ดเวลานี้ คำพูดของท่านเกี่ยวกับวัตถุมงคล ท่านเคยพูดถึงสมเด็จหลังรูปท่านว่า หลังรูปเก่งดี ปรกโพร่มเย็น อยู่ไหนไม่มีใครรังเกียจ ท่านพูดว่า มีดหมอของท่านนั้น ถ้าบาดมือ ให้เอาด้ามฝนทำน้ำมนต์ทาก็จะหาย สำหรับเรื่องการสร้างและปลุกเสกวัตถุมงคลของท่าน สามารถเล่าย่อๆได้เพียงเท่านี้ และนี่ก็เป็นเรื่องราวของเทพเจ้าแห่งแม่น้ำน้อย ผู้หยั่งรู้ฟ้าดิน หลวงพ่อกวยชุตินธโร แห่งวัดโฆสิตาราม จังหวัดชัยนาท